เวลาพูดถึงคำว่าไขมันหน้าท้องเนี่ยนะครับ คนส่วนใหญ่ก็จะคิดถึงเรื่องรูปร่างภายนอกนะ ความสวยงามอยากใส่เสื้อผ้าแล้วดูดีอะไรแบบนั้น แต่ว่าข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้จากบทความเรื่องภัยร้ายไขมันช่องท้องตัวการทำลายสุขภาพ ในนิตยสาร Achieve เนี่ย โอ้โห มันทำให้ต้องมองเรื่องนี้ใหม่หมดเลยครับ มันมีภัยเงียบที่ร้ายกว่านั้นซ่อนอยู่ข้างใน แล้วเรามองไม่เห็นมันด้วยซ้ำที่เรียกว่าไขมันช่องท้อง แล้วที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ต่อให้เป็นคนผอมๆเลยนะ ดูไม่มีพุงเลย ก็อาจจะมีเจ้าไขมันตัวนี้ซ่อนอยู่เต็มไปหมด ซึ่งมันอันตรายโดยตรงเลยครับ
ใช่เลยค่ะ ประเด็นนี้สำคัญมากจริง ๆ ต้องแยกให้ออกก่อนเลยว่า ไขมันสองอย่างนี้มันคนละตัวกันเลยนะคะ ไขมันที่เราจับจับกันได้ที่หน้าท้อง หรือต้นแขนที่เรากังวลเรื่องรูปร่างกันนะคะอันนั้นเขาเรียกว่าไขมันใต้ผิวหนัง หรือ subcutaneous fat แต่ตัวร้ายที่เราจะคุยกันวันนี้ คือไขมันช่องท้อง หรือ visceral fat มันคือไขมันที่อยู่ลึกเข้าไปในช่องท้องเราเลยค่ะ มันไม่ได้อยู่ใต้ผิวหนังนะ แต่มันไปเกาะไปแทรกอยู่รอบๆ อวัยวะสำคัญของเราเลย ทั้งตับ ลำไส้ ตับอ่อน หรือแม้แต่หัวใจ ซึ่งตำแหน่งของมันนี่แหละค่ะที่ทำให้มันอันตรายกว่ามากๆ
เอาละครับ เรามาเจาะลึกกัน คำถามที่มันผุดขึ้นมาทันทีเลยก็คือ แล้วทำไมล่ะครับทำไมไขมันที่เรามองไม่เห็นเนี่ย มันถึงได้อันตรายกว่าไขมันนิ่มๆ ที่เราบ่นกันอยู่ทุกวัน
ในบทความเขาชี้ให้เห็นกลไกความเป็นอันตรายไว้ 3 ข้อหลักๆ เลยค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ คือไขมันช่องท้องเนี่ย มันไม่ใช่แค่ก้อนไขมันที่อยู่เฉยๆ แต่มันทำงานเหมือนเป็นอวัยวะดอกไม้ชิ้นหนึ่งเลย คือมัน active ตลอดเวลา คอยผลิตแล้วก็ปล่อยสารที่กระตุ้นการอักเสบเข้าสู่กระแสเลือดของเราโดยตรง ผลก็คือร่างกายเราจะตกอยู่ในภาวะอักเสบเรื้อรังแบบเบาๆ ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงเลย ซึ่งเราอาจจะไม่รู้สึกตัวเลยนะคะ แต่ภาวะนี้แหละ คือตัวจุดชนวนไปสู่โรคร้ายแรงต่างๆ ได้เลย
ฟังดูน่ากลัวมากเลยนะครับ เหมือนมีคนคอยจุดไฟเผาบ้านเราอยู่เงียบๆจากข้างใน โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย
เป็นคำเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากค่ะ แล้วมันก็ไม่ได้หยุดแค่นั้น มันยังเชื่อมไปถึงอันตรายข้อที่ 2 คือการเข้าไปป่วนระบบฮอร์โมนตัวสำคัญมาก ๆ ที่ชื่อว่าอินซูลิน คืออย่างนี้นะคะ ไขมันช่องท้องเนี่ยจะปล่อยกรดไขมันอิสระกับสารอักเสบออกมา ซึ่งสารพวกนี้จะไปขัดขวางการทำงานของอินซูลินโดยตรงเลย
อ๋อ อินซูลิน ตัวที่ทำหน้าที่คุมระดับน้ำตาลในเลือดใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ หน้าที่ของอินซูลินก็เหมือนเป็นกุญแจ พาน้ำตาลจากเลือดเข้าไปในเซลล์เพื่อใช้เป็นพลังงาน พออินซูลินทำงานได้ไม่ดีก็จะเกิดภาวะที่เรียกว่า ดื้อต่ออินซูลินขึ้นมาค่ะ
พอได้ยินคำว่าดื้อต่ออินซูลินนี้ ในหัวผมนึกถึงเบาหวานประเภทที่ 2 ขึ้นมาเลยครับ นี่คือมันกำลังพาเราไปทางนั้นโดยตรงเลยหรือเปล่าครับ
ถือเป็นก้าวแรกที่สำคัญแล้วก็อันตรายมากเลยค่ะพอเกิดภาวะดื้ออินซูลินปุ๊บ น้ำตาลในเลือดก็จะสูงค้างอยู่แบบนั้น เพราะมันเข้าเซลล์ไม่ได้ ทีนี้ตับอ่อนของเราซึ่งเป็นโรงงานผลิตอินซูลินก็จะตกใจ แล้วก็จะพยายามแก้ปัญหาด้วยการผลิตอินซูลินออกมาเพิ่มขึ้นอีก เพิ่มขึ้นอีก มันเร่งเครื่องยนต์ให้ทำงานหนักขึ้น แล้วทีนี้ล่ะค่ะ วงจรอุบาทมันก็เริ่มเลยค่ะ
วงจรอุบาทยังไงครับ
คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายมีอินซูลินสูงค้างอยู่ตลอดเวลาเนี่ย มันจะส่งสัญญาณให้ร่างกายเข้าสู่โหมดสะสมพลังงาน ซึ่งก็คือการสะสมไขมันเพิ่ม โดยเฉพาะในช่องท้อง แล้วที่แย่ไปกว่านั้นคือ ตัวอินซูลินเองเนี่ยถูกเรียกว่าเป็นฮอร์โมนสะสมไขมันด้วยซ้ำเพราะมันจะไปสั่งห้าม คือไปยับยั้งกระบวนการสลายไขมันเก่าที่มีอยู่แล้วด้วยค่ะ
โห กลายเป็นว่าโดนสองเด้งเลยนะครับ ไม่ใช่แค่สั่งให้ร่างกายเก็บไขมันใหม่เพิ่ม แต่ยังไปใส่กุญแจล็อกคลังไขมันเก่าไม่ให้เอาออกมาใช้อีก โหดจริง ๆ ครับ งั้นก็แปลว่า ยิ่งมีไขมันช่องท้องก็ยิ่งดื้ออินซูลิน พอยิ่งดื้ออินซูลิน ร่างกายก็ยิ่งสร้างอินซูลินเยอะขึ้นอีก ซึ่งก็ไปกระตุ้นให้สะสมไขมันช่องท้องมากขึ้นไปอีก มันวนลูปไปเรื่อย ๆ เลยสิครับเนี่ย
ถูกต้องค่ะ เป็นวงจรที่น่ากลัวมาก แล้วยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ อันตรายข้อที่ 3 ที่บทความระบุไว้ก็คือ มันไปรบกวนการทำงานของอวัยวะภายในโดยตรงเลย เพราะมันไปเบียดไปเกาะอยู่รอบๆ อวัยวะพวกนั้น ตัวอย่างที่ชัดที่สุดคือตับค่ะ การมีไขมันช่องท้องเยอะๆ เป็นสาเหตุสำคัญของภาวะไขมันพอกตับ ซึ่งก็เพิ่มความเสี่ยงของโรคตับแข็งมะเร็งตับได้ในอนาคต หรืออย่างลำไส้ ไขมันพวกนี้ก็จะไปรบกวนสมดุลของจุลินทรีย์ดีในลำไส้ หรือที่เรียกว่าไมโครไบโอมทำให้ระบบย่อยอาหารรวน แล้วก็อาจจะส่งผลไปถึงระบบภูมิคุ้มกันโดยรวมของร่างกายให้แย่ลงด้วยค่ะ
โอเคครับ สรุปคือไขมันช่องท้องเนี่ยมันเหมือนเป็นอวัยวะร้ายๆ ที่คอยสร้างการอักเสบทำให้ระบบอินซูลินรวนไปหมด เป็นวงจรที่น่ากลัวมากจริง ๆ ครับ ฟังแล้วก็ชักอยากจะรู้วิธีแก้แล้วสิครับ ในบทความมีบอกทางออกจากวงจรนี้ไว้บ้างไหมครับ
มีบอกไว้ชัดเจนเลยค่ะ เขาแบ่งเป็น 2 แนวทางหลักๆ ที่ต้องทำคู่กันไป แนวทางแรกคือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดเลย ในบทความเรียกว่าการปรับพฤติกรรม 6 ไลฟ์สไตล์ค่ะ ก็จะครอบคลุม 6 ด้าน คือโภชนาการ กิจกรรมการเคลื่อนไหว ทัศนคติ การนอน การจัดการความเครียด แล้วก็การดื่มน้ำให้พอ โดยเขาเน้นย้ำเป็นพิเศษเลยนะคะว่า กุญแจสำคัญที่จะช่วยดูแลสุขภาพแบบองค์รวมได้ ก็คือสุขภาพลำไส้ค่ะ
ผมขอหยุดตรงเรื่องความเครียดแป๊บหนึ่งนะครับ คือปกติเราจะได้ยินว่าเครียดแล้วลงพุง ซึ่งส่วนใหญ่จะโทษฮอร์โมนคอร์ติซอลกัน แต่ในบทความนี้เขาชี้ให้เห็นด้วยไหมครับว่าความเครียดมันไปทำลายสมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้ของเราด้วย ซึ่งกลายเป็นอีกทางหนึ่งที่นำไปสู่ปัญหาเดียวกัน
ซึ่งจุลินทรีย์กลุ่มนี้ก็จะไปกระตุ้นให้เกิดการอักเสบ แล้วก็ส่งผลต่อการสะสมไขมันในช่องท้องได้อีกทางหนึ่ง เพราะฉะนั้นการจัดการความเครียดจึงไม่ใช่แค่เรื่องของสุขภาพจิต แต่เป็นการดูแลระบบนิเวศในร่างกายเราโดยตรงเลยค่ะ
เข้าใจลึกซึ้งขึ้นเยอะเลยครับ การปรับไลฟ์สไตล์พวกนี้คือพื้นฐานที่ขาดไม่ได้จริง ๆ แล้วอีกแนวทางหนึ่งเลยครับ เห็นว่าน่าสนใจมาก
ค่ะ แนวทางที่ 2 คือ การใช้ตัวช่วยเสริมที่มาพร้อมกับงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ นั่นคือการเสริมจุลินทรีย์ที่ชื่อว่า HTBPL1 ค่ะ เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น ต้องปูพื้นเรื่องโปรไบโอติกที่หลายคนคุ้นเคยกันดีก่อน ว่ามันคือจุลินทรีย์ดีที่มีชีวิตที่ช่วยเรื่องสมดุลลำไส้ แต่เทคโนโลยีตอนนี้ไปไกลกว่านั้นแล้วค่ะ บทความแนะนำให้เรารู้จักกับสิ่งที่เรียกว่า postbiotic ซึ่งแตกต่างออกไปนะคะ postbiotic คือจุลินทรีย์ที่ผ่านกระบวนการใช้ความร้อนจนตายแล้ว แต่ส่วนที่ยังคงเหลืออยู่และมีประโยชน์มากๆ ก็คือผนังเซลล์ของมันนั่นเอง
เดี๋ยวสิครับ อันนี้มันฟังดูย้อนแย้งนิดหน่อยนะ คือถ้าแบคทีเรียที่ตายแล้วมันได้ผลดีขนาดนี้ แล้วทำไมที่ผ่านมาทั้งวงการถึงพยายามเน้นเรื่องการทำให้โปรไบโอติกมันมีชีวิตรอดไปถึงลำไส้ให้ได้ล่ะครับ มันมีข้อดีอะไรที่โพสไบโอติกทำได้ดีกว่านะครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ ข้อดีของโปรไบโอติกที่มีชีวิตก็คือ มันสามารถไปตั้งรกรากแล้วก็เพิ่มจำนวนในลำไส้ได้ แต่ข้อเสียคือมันเปราะบางมาก อาจจะตายก่อนไปถึงลำไส้ได้ง่าย แต่สำหรับโพสไบโอติกเนี่ย ข้อได้เปรียบที่ชัดเจนคือความเสถียรค่ะ เพราะมันตายแล้ว มันเลยทนต่อกรดในกระเพาะ ทนความร้อนได้ดีมาก และประโยชน์ของมันไม่ได้มาจากการเพิ่มจำนวน แต่มาจากผนังเซลล์ที่ทำหน้าที่เหมือนเป็นตัวส่งสัญญาณ โดยตรงให้กับร่างกายเราเลย ซึ่งกลไกของ Postbiotic HTBPL1 ที่บทความพูดถึงก็น่าทึ่งมากค่ะ ผนังเซลล์ของมันนี่แหละ คือตัวที่ส่งสัญญาณสั่งให้ร่างกายลดการสะสมไขมัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งไขมันช่องท้องได้อย่างมีประสิทธิภาพ
น่าสนใจมากครับ คือเปลี่ยนจากการส่งทหารไปรบ เป็นการส่งรหัสคำสั่งไปที่ศูนย์บัญชาการโดยตรงเลย แล้วเรื่องนี้มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์อะไรมายืนยันบ้างครับ
แน่นอนค่ะ บทความอ้างอิงถึงผลการวิจัยทางคลินิกจาก ADM ซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทด้านโภชนาการที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลย เพื่อยืนยันประสิทธิภาพของ HTBPL1 โดยตรง
มีงานวิจัยรองรับแบบนี้ค่อยน่าเชื่อถือหน่อย รายละเอียดการทดลองเป็นยังไงบ้างครับ
เป็นการทดลองในมนุษย์ค่ะ กลุ่มตัวอย่างเป็นทั้งชายและหญิงที่มีรอบเอวเกินมาตรฐาน โดยให้กลุ่มทดลองได้รับ Postbiotics HTBPL1 ในปริมาณเทียบเท่า 10,000 ล้าน CFU ต่อวันเป็นเวลา 12 สัปดาห์ เทียบกับอีกกลุ่มที่ได้รับยาหลอกหรือ placebo ค่ะ
แล้วผลที่ออกมาเป็นยังไงบ้างครับ
ผลที่ออกมานี่ชัดเจนมากค่ะ อย่างแรกเลยคือกลุ่มที่ได้รับ HTBPL1 เนี่ย รอบเอวลดลงอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ เมื่อเทียบกับกลุ่มที่ได้ยาหลอก
แสดงว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอน
ใช่ค่ะ และที่น่าสนใจคือพอเจาะลึกลงไป พบว่า 39%หรือเกือบ 4 ใน 10 คนของกลุ่มทดลอง มีรอบเอวลดลงตั้งแต่ 2 เซนติเมตรขึ้นไปในภายใน 12 สัปดาห์ และข้อที่ตรงเป้าที่สุดเลยก็คือ 55%หรือมากกว่าครึ่งหนึ่งของกลุ่มทดลอง มีปริมาณไขมันช่องท้องลดลงจากค่าก่อนที่จะเริ่มการทดลองค่ะ
เดี๋ยวนะครับ 55%ผลคนทดลองมีไขมันช่องท้องลดลงได้จริงเหรอครับ ในวงการโภชนาการเนี่ย ตัวเลขขนาดนี้ถือว่าเป็นผลลัพธ์ที่น่าทึ่งไหมครับสำหรับการใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ถ้าเทียบกับการคุมอาหารอย่างเดียวในเวลา 12 สัปดาห์ มันต่างกันเยอะไหม
ถือเป็นตัวเลขที่น่าประทับใจมากค่ะ ในวงการวิจัยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เพราะการจะลดไขมันช่องท้องโดยเฉพาะเนี่ยทำได้ยากมาก การคุมอาหารออกกำลังกาย แน่นอนว่าเป็นวิธีหลักนะคะ แต่การที่มีคนมากกว่าครึ่งหนึ่งในกลุ่มทดลอง สามารถลดไขมันในส่วนที่อันตรายที่สุดนี้ลงได้ จากการเสริมโพสไบโอติกตัวนี้เข้าไป มันแสดงให้เห็นว่ามันมีกลไกที่เข้าไปทำงานตรงเป้าหมายได้จริง ซึ่งไม่ใช่การมาแทนที่การปรับไลฟ์สไตล์นะคะ แต่การเข้ามาเป็นตัวช่วยเสริม ที่ทำให้ความพยายามในการปรับไลฟ์สไตล์นั้น เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนและรวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือมันเป็นเหมือนตัวคูณที่ทำให้ผลลัพธ์ดีขึ้น แล้วนอกจากการปรับพฤติกรรมกับการทานโพสไบโอติกตัวนี้แล้ว ในบทความมีแนะนำอะไรที่ทำงานเสริมกัน เพื่อให้ได้ผลดียิ่งขึ้นอีกไหมครับ
มีค่ะ บทความพูดถึงการทำงานร่วมกันเพื่อประสิทธิภาพสูงสุด หรือ Synergy โดยแนะนำอีก 2 องค์ประกอบที่ทำงานเสริมกันได้ดีมาก อย่างแรกคือไฟเบอร์คุณภาพดีค่ะ ซึ่งทำหน้าที่เป็น prebiotics หรือพูดง่ายๆ ก็คือเป็นอาหารให้กับกองทัพจุลินทรีย์ดีๆ ที่มีอยู่แล้วในร่างกายของเราให้แข็งแรงขึ้น ในบทความเขายกตัวอย่างไฟเบอร์จากกีวีสีทอง แล้วก็แครอทสีม่วง และอีกอย่างคือการเสริมวิตามิน B โดยเฉพาะวิตามิน B2 และ B5 ที่มีส่วนช่วยส่งเสริมให้กระบวนการเผาผลาญพลังงานของร่างกายทำงานเป็นปกติค่ะ
อ๋อ ผมเห็นภาพแล้วครับ คือมันทำงานกันเป็นทีมเลย ถ้าเปรียบเทียบโพสไบโอติก HTBPL1 ก็เหมือนเป็นนายพลที่เข้าไปส่งคำสั่งโดยตรงที่ศูนย์บัญชาการให้ลดไขมันช่องท้อง พรีไบโอติกที่เป็นไฟเบอร์ ก็เหมือนเป็นเสบียงที่ส่งไปบำรุงกองทัพจุลินทรีย์ดีของเราให้แข็งแรง ส่วนวิตามิน B ก็เหมือนช่างเครื่องที่คอยดูแลให้โรงงานเผาผลาญพลังงานทำงานได้เต็มที่
เป็นการเปรียบเทียบที่ยอดเยี่ยมเลยค่ะ บทความสรุปว่าการทำงานร่วมกันของทั้ง 3 ส่วนนี้ คือ Postbiotic HDT-BPL1 ไฟเบอร์คุณภาพดี และวิตามิน B จะช่วยให้เราสามารถต่อสู้กับไขมันช่องท้อง พร้อมกับดูแลสุขภาพในภาพรวมได้อย่างยั่งยืนมากขึ้นค่ะ
ดังนั้นประเด็นสำคัญจริง ๆ ที่เราได้จากการเจาะลึกในวันนี้ ไม่ใช่แค่ว่าไขมันหน้าท้องมันไม่ดีนะครับ แต่มันคือการที่เราต้องเข้าใจว่าสงครามที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่เราเห็นในกระจก แต่เป็นสงครามเงียบที่มันก่อขึ้นกับฮอร์โมนและอวัยวะภายในของเรา และน่าแปลกที่กุญแจสู่ชัยชนะ อาจไม่ใช่การซิทอัพเพิ่ม แต่คือการบำรุงเลี้ยงพันธมิตรขนาดจิ๋วที่อาศัยอยู่ในลำไส้ของเรา ผ่านการปรับไลฟ์สไตล์ 6 ด้าน และการใช้ตัวช่วยที่ตรงจุดอย่างโพสไบโอติกที่ผ่านการวิจัยมาแล้วนี่เอง
ในเมื่อเราได้เห็นแล้วว่าสุขภาพลำไส้และสมดุลของจุลินทรีย์เป็นหัวใจสำคัญอย่างยิ่งของการจัดการไขมันช่องท้อง เลยอยากจะทิ้งท้ายให้ไปขบคิดกันต่อว่า มีอะไรในชีวิตประจำวันอีกบ้าง นอกเหนือจากอาหารการกินและความเครียด ที่เราอาจกำลังทำลายระบบนิเวศในร่างกายอันบอบบางนี้โดยไม่รู้ตัว และอะไรคือก้าวแรกที่เล็กที่สุด ที่เราสามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่วันนี้ เพื่อฟื้นฟูสมดุลนั้นขึ้นมาใหม่ค่ะ